Special.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการอร่อยช่อง 5 Special ค่ะ กับศักราชใหม่ปี 2558 ปีมะแม่แพะทองแบบนี้นี่เองค่ะสำหรับวันปีใหม่นี้เนี่ยนะคะ เริ่มศักราชใหม่ปายขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ขอให้รวยตลอดปีตลอดไปมีความสุขในทุกๆวันเลยนะคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะปายก็เลยพลาดไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ มาเที่ยวสถานที่แห่งนี้เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะ มีทั้งเด็กผู้ใหญ่ครอบครัวเยอะแยะมากมายที่จะมาเที่ยวกันในวันนี้ค่ะ บริเวณนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีการจัดประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสเนี่ยนะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับคุณผู้ชมเข้าแห่งเดือนแห่งความสุขนะคะ เดือนมกราคมแบบนี้ค่ะ นี่เราก็พลาดไม่ได้ ในเมื่อเราเป็นสาวโซเชียลเราเป็นคนเก๋ๆเราก็พลาดไม่ได้ที่จะมาถ่ายรูปที่นี่อัพลง IG ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปกินอะไรอร่อยๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ ที่นี่เนี่ยนะคะเปรียบเสมือนเป็นแลนด์มาร์กนะคะ ที่เขาจะมีการจัดประดับตกแต่งนะคะ ต้นคริสต์มาสในทุกๆปีค่ะ ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกัน ไม่ได้แค่เพียงแต่กลางวันนะคะ ที่เขามีการจัดตกแต่งแบบนี้ ตอนกลางคืนเขาจะมีการประดับไฟเยอะแยะมากมายค่ะ สวยมากๆค่ะไฮไลท์อยู่ที่นี่เลย ต้นคริสต์มาสต้นใหญ่นี้ค่ะ ได้รูปสวยๆมาเพียบเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ รับรองนะคะว่าเพื่อนไปเนี่ยต้องอิจฉาแน่นอน แนะนำนะคะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมียอดกดไลค์อยากจะมาถ่ายรูปต้นคริสต์มาสนี่เลยค่ะเซ็นทรัลเวิลด์ของเรานะคะเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะคะปายจะพาคุณผู้ชมไปเริ่มมื้อเบาๆค่ะ กับเกี๊ยวซ่าไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่นี่ก็คือตรงสยามสแควร์วันค่ะ เป็นเกี๊ยวซ่าแชมป์7สมัย เอาเป็นว่าไม่ไกลเดินไปแล้วกันออกกำลังกายด้วยไปกันค่ะบ๊ายบาย
大好きすぎて嫌ですか？日本の元気はどうなりますか？
แน่จะถึงแล้วค่ะ เรามีนัดกับเจ้าของร้านไว้ด้วย ไปกัน
人は誰ですか？今夜のケーキは何にしますか？今年のブームは何ですか？気になっ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณฤทธิ์ค่ะ เป็นเจ้าของร้านเทลโอกะเกี๊ยวซ่าแห่งนี้ ร้านนี้เนี่ยนะคะมาจากเมืองอะไรเลย
เทรากะเกียวซ่าเนี่ยนะครับก็เป็นชื่อของทางเจ้าของแบรนด์เลย
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นตำนานเลยครับมีประสบการณ์มาแล้วกว่า 20 กว่าปี ซึ่งคุณเทรากะเนี่ยเขาก็คือเชฟเกียวซ่าเจ้าของร้านที่ได้แชมป์เกียวซ่าแชมเปี้ยนเนี่ย7
ค่ะ
สมัย 7 ปีซ้อน
Best of the 7 ปีซ้อนคิดดู ความพิเศษของเกี๊ยวซ่าที่นี่ต่างจากที่อื่นยังไงคะ
คุณเทรากะเนี่ยเขาจะเป็นผู้คิดค้นสูตรการทอดที่ เรียกว่าฮังอาเกะเป็นเทคนิคการทอดแบบครึ่งนึ่งครึ่งทอดก็จะทอดนะครับทีละจานมันจะทำให้เกี๊ยวเนี่ยนะครับมีความชุ่มชื้นในตัวของมันแต่ว่าด้านนอกก็ยังกรอบอยู่
เมนูอื่นๆนอกจากเกี๊ยวซ่ามีไหมคะ
ครับก็เกี๊ยวซ่านี่เรามีหลายชนิดมากนะครับหรือเราจะทานเป็นอาหารเที่ยงอาหารเย็นเพราะว่าเราจะมีเสิร์ฟพร้อมกับข้าวอบ
ค่ะ
นะครับหอยเชลล์เราเรียกว่าเป็นฮอตตาเตะพิลาฟแล้ววันนี้นะครับน้องปายก็จริงๆว่าจะเป็นความโชคดีจริงๆนะครับก็คือว่าทางคุณเทโรกะมาอยู่กับเราวันนี้ด้วย
อ๋อ เฮ้ย
เทโรกะสั่ง
ให้ สวัสดีค่ะเขาทักเราเป็นภาษาไทยด้วยเหมือนเลยค่ะหน้าเหมือนกับตรงนั้นเลยอ่ะวันนี้ได้เจอตัวจริงด้วยสุดยอดงั้นเดี๋ยวปายขออนุญาตไปรอที่โต๊ะนะคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมให้เชฟเตรียมเกี๊ยวซ่าให้กับน้องปายก่อนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณปายมาแล้วครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อันนี้จะเป็นเมนูต้นตำรับนะครับเป็นซูดาชิเกี๊ยวซ่าก็เป็นชื่อของมะนาวชนิดหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
นะครับซึ่งเมนูนี้จะพิเศษคือว่าเราจะไม่ได้จิ้มซีอิ๊วนะครับ
นั่นน่ะสิคะคือปกติแล้วคือจะต้องจิ้มซอส
ครับแต่ในด้วยสูตรของที่ทางเชฟเนี่ยจะทานกับมะนาวซูดาชิไม่ใช่มะนาวบ้านเรานะครับ
ค่ะ อ๋อนั่นนำเข้า
เป็นมะนาวซูดาชิครับแล้วก็พริกไทยดำเราให้ชิมตัวนี้ก่อนเลยนะครับคำแรกนะไม่ต้องจิ้ม
โอเค คือเกี๊ยวนุ่มมากแต่ข้างนอกเนี่ยคือเขาทอดจนกรอบ
ครับ
แต่ข้างในคือเนื้อนุ่มมากไส้ข้างในคืออะไรคะ
ครับก็คือว่าเราจะไม่ได้ใช้เกี๊ยวหมูส่วนใหญ่เกี๊ยวซ่าที่เราทานใช่ของเขาจะเป็นเกี๊ยวน่องไก่
ปกติถ้าเป็นเกี๊ยวซ่าจะเป็นเกี๊ยวหมู น่องไก่
ใช่ครับ
และรสชาติเนี่ยกำลังดี
อันนี้คือสูตรที่2นะครับพริกไทยกับทางซูดาชิ
โอเค
เป็นไงบ้างครับ
ตัวมะนาวมีความหอมมากแล้วมันไม่ได้เปรี้ยวโดดตัวรสชาติเกี๊ยวเนี่ยไม่เปลี่ยนรสเลย
ก็คือว่าจะได้รสชาติดั้งเดิมของเกี๊ยวด้วย อันนี้จะเป็นเทริยากิเกี๊ยวซ่า
เทริยากิปกติเขาจะเอามาทำกับไก่ย่าง
ก็อันนี้เราเอามาดัดแปลงนะครับให้ทานกับซอสเทริยากิซึ่งเราจะคุ้นเคยจะออกรสชาติหวานหวานนิดหน่อยใช่ครับแล้วก็จะมีเห็ดริงกิกับเห็ดชิตาเกะ
คุ้นเคยกับรสชาติของคนไทยหวานๆหน่อย ตี healthy ตัวเกี๊ยวมีความหวานจากซอสมีกลิ่นของเทริยากิที่สำคัญคือตัวเกี๊ยวก็ยังมีความกรอบด้วย
Sweet honey 들어와 나를 정신없게 만들어.
ตัวนี้นี่ก็เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อที่สุดเพราะว่าเป็นเมนูที่คุณเทโรกะเนี่ยได้แชมป์เกี๊ยวซ่าแชมเปี้ยน7สมัยเมนไทชีสเกี๊ยวซ่า
เป็น เมนไทชีสเกี๊ยวซ่าอะ
ครับก็คือเป็นเมนไทโกะไข่ปลาเมนไทโกะ
เมนไทโกะ ถ้าสังเกตนะคุณผู้ชมจะมีแบบว่าตัวเป็นเม็ดเล็กๆนะคะอยู่ในบนชีสนี่นะคะ
อันนี้เป็นไข่ปลาเมนไทโกะนะครับ
ไข่ปลาเมนไทโกะซึ่งเป็น
แล้วก็ราดด้วยชีสด้วย
ของชื่อดังของญี่ปุ่นหอมมากร้อนๆนะคะแล้วชีสเยิ้มๆไอ้ยะ
นี่
조금 서둘러 지쳐버리게
ตัวเนี้ยมันมีความเค็มของชีสและหอมมาก มันหอมมาก การที่เขาเอาชีสไปเผาเนี่ยมันทำให้กลิ่นชีสเนี่ยมันลอยออกมา ตัวเกี๊ยวเนี่ยยังมีความหอมของเกี๊ยวอยู่ แต่มันเสริมกลิ่นด้วยชีสและเมนไทโกะมันทำให้รสชาติมันลงตัวมาก ต้องมาลอง เพราะว่ามันอร่อยมาก
เอาละครับนอกเหนือจากนี้นะครับน้องปาย วันนี้มีเมนูพิเศษนี่เป็นของหวานเกี๊ยวซ่า
ฮะ เอาเกี๊ยวซ่ามาทำเหรอคะ
ใช่ครับนะครับลองชิมดูอันนี้เป็นมัทฉะลาวา
อุ้ยคุณผู้ชมค่ะ
ก็จะเป็นไส้มัทฉะลาวา
คือรสชาติของชาเขียวเป็นชาเขียวแบบเข้มข้นน่ะ
มัทฉะ
มัทฉะเข้มข้นมากๆนะคะ ไม่ได้หวานจนเกินไปเพราะว่ามีความหวานจากถั่วแดง นอกจากนี้ยังมีตัวไอศครีม
ไอศครีมชาเขียวนะครับก็จะเป็นของหวานเซตของหวานนะครับ
ไม่คิดเลยนะคะว่าร้านขายเกี๊ยวซ่าจะมีทั้งเกี๊ยวซ่าที่ขาวและเกี๊ยวซ่าที่เป็นของหวานด้วยคุณผู้ชมค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสมากินได้มาลองด้วยตัวเอง ร้านอยู่ที่ไหนคะมีกี่สาขา
ตอนนี้มีอยู่ 3 สาขา สาขาแรกอยู่ที่สยามพารากอนชั้น G สาขาที่วันนี้เราถ่ายทำเนี่ยก็จะเป็นอาคาร
ค่ะตรงกลางใหญ่มาก
SQ1 สยามสแควร์ 1แล้วก็ล่าสุดเพิ่งเปิดสาขาที่พัทยานี่เราไปเปิดที่พัทยาแล้วที่ Central Festival พัทยาบีช
แสงตะวัน อ๋อ ดีดีดี วันนี้ขอบคุณคุณลินมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องไปครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมเรายังมีอาหารที่เรียกได้ว่าแหมอันนี้เป็นเบาๆหนักขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ไม่หนักมากอยากจะรู้ว่าเป็นอะไรพักสักครู่เดียวค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะแคนดี้รากแก่นนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ คิดหวังสิ่งใดให้ได้ดังปรารถนาเลย อะไรในปีที่ผ่านมายังไม่ได้ปีนี้เริ่มต้นใหม่ตั้งใจทำรับรองว่าไปถึงฝันแน่นอน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Special.
วุ้นเส้นตรามังกรคู่ คุณภาพทุกเส้น อร่อยทุกคำ
เรายังคงอยู่กันที่สยามสแควร์วันค่ะ หลังจากที่เรากินมื้อเช้าเบาๆ อิ่มๆ เล็กๆ น้อยๆ อย่างเกี๊ยวซ่าแชมป์7สมัยไปแล้ว ร้านต่อไปที่เราจะพาไปเนี่ยนะคะ อาหารหนักขึ้นมานิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ บอกอย่างหนึ่งว่าร้านนี้เนี่ยอยู่คู่สยามมาเป็น 10 10 10 ปี ตอนนี้เนี่ยนะคะเขาเปิดร้านน้องใหม่ในเครือของเขานั่นก็คือในเครือของดูดีสยามชื่อร้านว่ากึกกักกึกกักกึกกักอยากจะรู้ว่ากึกกักแค่ไหนอยู่ข้างบนค่ะ ชั้น 5ไป อยู่ทางนู้นค่ะ ตามมาเลย ถึงแล้วค่ะคึกคักคึกคักคึกคักเข้ามากันดีกว่า
Make me wanna take a chance and see what we could get into. Don't know if you'll be my man, But I like the things you
คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านคึกคักบายดูดีสยามค่ะ ซึ่งในร้านเนี่ยคนเยอะมากนะคะ มีทั้งเด็กๆนะคะ นักเรียนนะคะ วัยรุ่นคนทำงานรวมถึงคนที่อายุมากหน่อยก็มีนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยขายเป็นอาหารรสจัดแล้วก็เป็นอาหารหลาย ๆ ประเภทเลยค่ะคุณค่ะนี่ ในเมนูเขานะคะมีเมนูก๋วยเตี๋ยวเยอะมากในหลาย ๆ ชื่อนะคะ อย่างเช่นวุ้นเส้นทหารพรานอะไรอย่างนี้ อันนี้ดีกว่าวุ้นเส้นทหารเรือค่ะ ขอเป็นข้าวผัดเบอร์เกอร์หมูบาร์บีคิวนะคะ ปอสดกุ้ง ค่ะ
If your lips are moving, if your lips are moving, if your lips are moving, then you lie, lie, lie.
ค่ะ มาแล้ว
If your lips are moving.
มาดูดีทั้งทีของขึ้นชื่อของเขาก็คือก๋วยเตี๋ยวนี่ เมนูนี้เขามีชื่อว่าวุ้นเส้นทหารเรือ ข้างในเนี่ยใส่มีนี่ปลาหมึก มีกุ้ง มีสาหร่าย มีลูกชิ้นกุ้ง มีลูกชิ้นปลา มีเยอะแยะไปหมด คุณผู้ชมค่ะดูสีสิคะคุณผู้ชม คือรสชาติมันเผ็ดกลมกล่อม ต้มยำเขาเนี่ยไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะ ที่สำคัญเลยคือการสั่งวุ้นเส้นที่นี่เนี่ยเส้นเขาเหนียวนุ่มมาก ใครชอบรสจัด ใครชอบก๋วยเตี๋ยวต้มยำจานนี้จะต้องเป็นของที่คุณจะต้องชอบมากๆ เครื่องเขาก็ไม่ได้ใส่แค่ลูกชิ้นนะจ๊ะ คือลูกชิ้นปลา
Round in circles with your tongue, I gave you bass.
จานต่อมาดีกว่า เป็นข้าวผัดเบอร์เกอร์ ตอนแรกก็นึกว่าจะมาเป็นขนมปังมันไม่ใช่ แต่เขาทำออกมาเป็นลักษณะแบบเป็นเบอร์เกอร์
So moving.
ซอสราดด้านบนอ่ะมีความเปรี้ยวนิดๆ เป็นเหมือนเวลาเรากินซอสราดเบอร์เกอร์อ่ะ จานนี้มันเหมือนเป็นการ combination ระหว่างอาหารไทยกับอาหารฝรั่ง ซึ่งมันรวมกันได้ดีมากเป็นอาหารฟิวชั่น คือปกติถ้าเรากินเบอร์เกอร์เราก็จะไม่สามารถกินกับข้าวได้ แต่อันนี้เนี่ยเป็นข้าวที่มีชั้นหมูเนื้อเบอร์เกอร์ ตัวหมูนะคะ มีความนุ่มเลยล่ะ พอกินคู่กับข้าวเนี่ยก็เข้ากันได้ดี รสชาติอร่อยด้วย และสุดท้ายนี่ปอสดกุ้ง ปอสดกุ้งก็คือเป็นปอเปี๊ยะสดนั่นเองนะคะ ไส้กุ้ง ดูกุ้งสีแดงมากๆ แล้วใส่เยอะมากๆ จิ้มกับน้ำจิ้มของเขานะคะ กลิ่นของกุ้งเป็นกลิ่นของมันกุ้งด้วยนะคะ ในนี้นะคะรวมไปด้วยผักหลาย ๆ ชนิดเลยพอกินเข้าไปเนี่ยจะได้กลิ่นของผักขึ้นมา ผสมกับกลิ่นของกุ้ง พอกินกับน้ำจิ้มมันก็จะทำให้เพิ่มความหวานขึ้นมานิดนึง อร่อยมาก ใครที่ชื่นชอบก๋วยเตี๋ยวต้มยำชอบรสจัดจ้านที่นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะร้านคึกคักโดยดูดีสยามนะคะ อยู่ที่สยามสแควร์วันชั้น 5 ค่ะสำหรับร้านอร่อยๆแบบนี้นะคะคึกคักโดยดูดีสยาม อร่อยช่อง 5 Special ของเรานะคะมอบให้ไปเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตามังกรคู่ค่ะ เริ่มอิ่มกันแล้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวไปพาไปเดินย่อยดีกว่าค่ะ ที่ที่ไปพาไปเดินย่อยเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากสยามสแควร์วันอยากจะรู้ว่าเป็นไง เราไปเดินถ่ายรูปกันนะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ Magic Art Museum Bangkok นั่นเองนะคะ อยู่บริเวณชั้น 7 ค่ะ มาบุญครองแห่งนี้ใกล้ๆแค่นี้เองนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ 3 มิติ เอาเป็นว่าเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ เข้ามาในบริเวณ Magic Art Museum แห่งนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีหลายหลายสิ่งหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่บอกความเป็นไทยของเราอย่างเช่นนี่เลย ตุ๊กตุ๊กยักษ์อย่างนี้นะคะรวมถึงการปล่อยโคมนะคะ ทางภาคเหนือของไทยค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบว่าโชว์ต่าง ๆ นะคะ ในสมัยโบราณนะคุณผู้ชมค่ะ ผู้ชายจะพายเรือ สมัยนี้เราเป็นผู้หญิงก็ต้องพายเรือ ในวันนี้นะคะปายยานทิพย์จะพาคุณผู้ชมเข้าไปสัมผัสข้างในกัน มือเขา อย่าหยิกฉัน จริงๆ ผีปอบมันไม่เป็นอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม มันเป็นอย่างนี้ค่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรเขามีคนอื่นแล้ว <laughs> ช่างเขา เฮ้ยเราสวย เชื่อฉันไม่ต้องร้องไห้ ผีปลอบใจเพื่อนค่ะ
Come on, let's turn this shit around with human contact.
คุณผู้ชมค่ะมีไฮไลท์ค่ะ เวลาเข้ามาที่นี่เนี่ยมันจะมีความสนุกนอกจากการมาคนเดียวก็คือการมากับเพื่อนนะคะ เพราะอย่างช่องนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นห้องที่ถ้าเกิดว่ายืนฝั่งขวามือเนี่ยนะคะ จะทำให้ดูตัวใหญ่ขึ้นนะคะ ถ้าดูทางซ้ายมือเนี่ยตัวเราจะเล็กลง
Baby, can't you see that your point's already made?
เรียกได้ว่าที่นี่เนี่ยนะคะ มีไฮไลท์เยอะแยะมากมายค่ะ มีความสนุกนะคะ ทั้งในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะคะ รวมถึงความสนุกอื่นๆ เยอะแยะมากมาย มาถ่ายรูปแชร์ลง IG ให้เพื่อนรับรองว่าเพื่อนจะต้องอิจฉาแน่นอน อยากสนุกอยากมาถ่ายรูปแบบไปนะคะ มาได้ที่นี่เลยค่ะ ชั้น 7 นะคะ มาบุญครองเซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะ อร่อยช่อง 5 Special และไปสตาร์ต้องขอขอบคุณนะคะ Magic Art Museum Bangkok มาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้เราเนี่ยได้มีโอกาสมาเที่ยวเล่นถ่ายรูปในสถานที่ชิคๆเก๋ๆแบบนี้ค่ะ พักสักครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้านะคะปายรู้ล่ะว่าคุณผู้ชมเริ่มจะหิวแล้ว รับรองว่าร้านที่ปายจะพาไปเนี่ยนะคะ ไปกันได้ทั้งครอบครัวอร่อยแน่นอนค่ะ พักสักครู่เดียวค่ะ
ครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ครับ ขอให้เราขอให้ท่านคิดสิ่งใดได้ดังใจฝัน ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกคืนวัน ขอให้พวกเรารักกันมั่นความเป็นไทย ขอให้มีความสุขมากๆครับ สวัสดีปีใหม่ครับ